หัวไม่เด้อ
ไปยืนใกล้ไม่ได้ระวังโจดนะ
ได้หัวไม่ไหน
มาแล้วมาแล้วเสียจี เจ้าหนี้ออกมาเสียจี
โอ้ยโตมันก็มาขาดใส่ข้อมันเนี่ยว่ะ
วันนี้แซงมาแซงบ่
โตว่าหันเวคือมาสาดใส่ข้อมันเนี่ยเหรอ
โอ้ย
ว่าไม่ได้หัวไม่หรอแม่
อันนี้เมียเจ้าเป็นห่วงเจ้าเด้อ
โอ้ย
เป็นห่วงแห้งบ่
ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะเนี่ยไม่ได้เจอกันนาน
เป็นห่วงคักเลยบ่ โอ้ฟาดใส่หนาโลดเลย
เอาอันนี้ไม่เห็นยังอีก
โอ้ปูนมาอีกแล้ว
ไม่มีที่ยืนแล้วอ่ะจะจับพี่แซมนี่แหละยัดเข้าก่อนเขาเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปเอาปูนมาอีกรอบนึงครับ
ง่วงนอนเออ เขาพูดว่าเขาพูดว่าเป็นคนเห็นไหมวะ พี่แซม นอนวะ
หาหมองนอนให้หายขึ้น
โอ้ยเขามีเตียงนอนให้ด้วย พี่ไอ้พี่
ยี่ว่าเลย
ขาดครึ่งเหรอ ลมขาดครึ่ง
บรรยายค่ะ
โอ้ยไม่ขาดครึ่งเลยแบบเนี้ย ขาดครึ่งเลย รถดำมันจะขาดครึ่งอ่ะ
ตอนนี้มันเหลือแต่หลอด
หายไปเลยสองล้อหายไปแล้ว
อัน เปิดวะ
รถข้างดำเลย
ฉันว่าเปิด
ขาด ขาดครึ่ง รถเปิดทางขาดครึ่งเลยรถดำ ตื่นเต้นตื่นเต้น
นาทีละทึก
นาทีละ นาทีละทึก
นาทีละทึก ทีไง